สอนหาเหรียญของ Bitcoin ฟรีจากแอปมือถือ แล้วก็สามารถที่จะหาได้หรือทำได้ในส่วนของ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad นะครับ สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งผมก็ถอนครั้งแรกนะครับ อยู่ด้วยกันประมาณ 5 ดอลลาร์จุด34นะครับ ก็เป็นเหรียญ บิตคอยน์นะครับ ถอนเข้าแอปของ Bitkub นะครับ นี่ทุกคนนะ ก็เข้ามานะครับของวันที่ 5 เดือน 8 ทุกคนนะ ประมาณ 64,335 ซาโตชิ ตอนนั้นราคาบิตคอยน์ยังไม่ถึง 3 ล้านทุกคนตรงนั้นนะ ก็สามารถที่ถอนได้จริงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะ วันนี้เราอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Free Cash นะครับ นี่ทุกคนแอปนี้เลยเนาะ ก็นะครับแอปนี้สามารถที่จะหาเงินได้นะครับ จากการที่เรานั้นเล่นเกมแล้วก็ทำ offer นะครับ นี่คือในส่วนของเมนูเกี่ยวกับการหารายได้ของเขานะครับ ก็คือเป็นเมนู Task นั่นเองนะครับผมนะ เมนู Task ก็จะมีงานอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยเนาะ ก็จะมีงานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วก็เล่นเกมนะ เหมือนอันเนี้ย โอ้ อันนี้เยอะมากทุกคนนะ 448 ดอลลาร์เลยทุกคนนะ เขาให้เราทำอะไรบ้าง แต่ว่าต้องเป็นแอปพลิเคชัน หรือมือถือของค่ายของฝั่ง Android นะ ถึงสามารถทำได้ทุกคน มาดูกันนะ เขาให้เราทำอะไรบ้างนี่ทุกคนนะนี่คือ reward นะครับ โอ้ ได้ 5 ดาวด้วยทุกคนนะ Play and earn 448 ดอลลาร์ทุกคนนะ Clear chapter 5 Clear chapter 9 Clear chapter 2 นะ Clear chapter 4 on the first day นะครับ Clear chapter 8 within 3 day Clear chapter 10 within 3 day นะครับ แล้วก็มีการเติมเงินด้วยเนาะ ประมาณ 7 วันนะ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกจะได้ประมาณ 4.45 ดอลลาร์ทุกคนนะ แต่ถ้าเรารวมกันแล้วคือน่าจะโอเคแหละนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามัน 4.45 นะ แล้วก็อันนี้คือจะได้รับรางวัลไปเนาะ แล้วก็แต่ไม่แน่ใจว่าเขาให้เราเติมเท่าไหร่เนาะ แต่อันนี้คือมีการลงทุนนะ แนะนำให้เรานั้นเล่นโดยการที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ อันนี้ chapter 14 นะครับ ประมาณ 7 วันได้ประมาณ 20 ดอลลาร์ อันนี้ก็ 20 ดอลลาร์เหมือนกัน โอ้เยอะมากทุกคนนะ ก็รวมแล้วทั้งสิ้นนะครับ เขาให้เวลาให้เราทำนะครับผมนะ Open the app Register ก็คือเปิดแอปดาวน์โหลดแอปนี้ แล้วก็ สมัครสมาชิก แล้วก็ complete นะครับ สำเร็จในการทำ task นะครับ ประมาณ 3 วัน แล้วก็ให้เวลาประมาณ 45 วันด้วยกันนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหม นี่ทุกคนนะ อ๋อ เป็นเกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วก็ step นี่ทุกคนนะ Open the app register นะครับ complete within ประมาณ 3-15 วันด้วยกันตรงนี้นะใช้เวลาเนาะ 3-45 วันด้วยกันกด play and earn นะ ระบบจะพาเรานะครับไปที่หน้าของอันนี้ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะ น่าสนใจ โอ้โห เยอะมากนะ 45 ดอลลาร์นะครับหลักหมื่นบาทหรือเปล่าหรือเกือบหมื่นบาทนี่ทุกคนนะ เขาให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับผม แอปนี้มียอดดาวน์โหลด 1 ล้านดาวน์โหลดแล้วทุกคนนะ ต้องโหลดแอปนี้แล้วก็ไปทำภารกิจที่เขากำหนดไว้นะครับผม อันนี้คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ มีแอปอื่นไหมมีอีกทุกคนนะ มีหลายแอปเลยนะ You know นะครับ Evolution นี่ทุกคนนะ ก็สามารถที่ดูที่คำว่า My Offer นะครับ จะมีแอปอื่นๆ ให้เราเลือกอีกมากมายนะครับผม เดี๋ยวรอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนี่ทุกคนนะ ก็อันนี้คือหลักๆเลยคือแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดแล้วก็เข้าใหม่ทุกคนนะในส่วนของแอปเมื่อกี้นะครับ Free Cash นะครับ มีในส่วนของการทำ offer อื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นการทำแบบสอบถามนะ ถ้าเรานะครับมีมือถือหรือมือถือของเรานั้นมีพื้นที่ในการติดตั้งน้อย ไม่สามารถที่จะทำงานของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ ผมแนะนำให้เรานะครับไปทำการ ผมแนะนำนั้นให้เรานั้นไปทำแบบสอบถามดีกว่านะ อันนี้เกม Life of Kingdom นะ 429 ดอลลาร์นะ เขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ให้เรา install ก็คือติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็ complete game tutorial นะครับ แล้วก็ unlock and level 2 top นะ Push คือเติมเกมนะครับ เติมเงินนะครับ แล้วก็ VIP 4 นะครับ ก็คือเติมเงินนะ VIP 4 Special Bundle เนาะ แล้วก็จากนั้น unlock any level นะครับ แล้วก็ Push 30 วัน Gem supply you can use 50% of coupon in your pack 4.99 for the first time นะครับ แล้วก็ Reach City Hall นะครับ โอ้ level 20 เลยเหรอ Reach City Hall เหมือนกัน level 25 นะครับ อันนี้ทุกคนนะ Unlock any level นะครับ top unlock any level นะครับ นี่ทุกคนนะ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จถึงขนาดนี้นะครับ เราก็จะได้รับรางวัลไปนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าใครเคยโหลดมาก่อนแล้ว จะสามารถไม่ได้ไม่ได้ทุกคนเขาเขียนไว้ชัดเจนว่า new user only ก็คือต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นถึงจะสามารถทำในส่วนของอันนี้ได้นะครับใครที่เคยโหลดมาก่อน อาจจะไม่สำเร็จถ้าใครเคยโหลดถ้าก็แล้วก็ใครไปโหลดซ้ำทุกคนนะ มาดูเกี่ยวกับงานสายอื่นนะ อันนี้งาน Future Offer หน้างานนี้ก็คือจะได้น้อยๆเอง แต่ว่าน่าจะไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันนะ ไม่ต้องไปเติมเงินที่ทุกคนนะ เขาให้เวลาเราเล่นประมาณ 30 วันนะครับ เราก็ต้องเป็น new user นะครับ ก็รางวัลรวมอยู่ที่ 1 ดอลลาร์นะครับ ก็คือให้เราเล่นแล้วก็ collect นะให้ได้ 1,750 trophy นะ ก็ถ้ารวมไปแล้วคืออยู่ด้วยกัน 200,000 trophy เราถึงจะสามารถรับเงินทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 1 ดอลลาร์นะครับผมนะ ก็ไปเลือกกันได้เลยเนาะ ส่วนการทำ survey ก็คือนี่ทุกคนนะ feature ของ survey นะ จะมีการทำแบบสอบถามนะครับ มีอันนี้ประมาณ 1.37 ดอลลาร์ อันนี้ 7 ดอลลาร์ทุกคนนะ ก็เลือกทำได้เลยนะ 6 ดอลลาร์ก็มีนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นค่ายของงานออนไลน์ของเขานะครับ ก็จะเป็นค่าย BitLab ซึ่งค่าย BitLab ก็จะมีงาน offer เกี่ยวกับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็งาน offer เกี่ยวกับการทำ survey นะครับผมนะ หลักๆเลยงานนี้ให้เราทำ survey กับให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเราก็เลือกเลยว่าเราจะทำสายไหนนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของการถอนเงินนะ มาที่ Cash Out นะ ก็เราก็เลือกช่องทางการถอนเงินได้ผ่าน Stack นะครับ แล้วก็ paypal ก็มีนะ paypal 5 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ 15 ดอลลาร์ 25 ดอลลาร์ สูงสุด 200 ดอลลาร์ทุกคนนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Google Pay ก็มี Amazon ก็มี Visa นะครับ คริปโต คริปโตมีของ Bitcoin นะครับ แล้วก็ Litecoin Ethereum นะครับDogecoin นะน่าจะเป็น Dogecoin แหละตรงนี้ทุกคนนะ มีประมาณ 4 เหรียญด้วยกันนะครับผม Bitcoin ก็ตั้งแต่ 5 ดอลลาร์ แต่ Litecoin เพียงแค่ 0.5 ดอลลาร์ก็สามารถถอนได้ อันนี้ก็คือสามารถถอนได้เลยนะ แต่กระเป๋า Bitkub ผมไม่รองรับทุกคนนะ ในส่วนของเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ Ethereum แล้วก็ Dogecoin นะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนใครจะแนะนำเพื่อนก็คือกดตรงนี้ไปแล้วก็กดคำว่า Affiliate นะครับ อันนี้คือสายเชิญเพื่อนนะครับ สามารถที่จะเชิญเพื่อนได้นะตรงนี้ให้เรา Copy link ของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการแนะนำแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ เราจะไปแชร์ให้ใครก็ได้นะครับ เมื่อมีคนสมัครเข้ามาผ่านเรา แล้วก็ทำในส่วนของภารกิจนะครับ หรือกิจกรรมนะ หรือสร้างรายได้เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5%ด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ เป็นไงกันบ้างในส่วนของแอปนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปนี้ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ แอปนี้นะครับ เราก็เลือกดีๆนะ ว่าเราจะทำงานไหนนะครับ งานไหนมีการลงทุนก็เราไม่อยากเสี่ยงการลงทุนก็ไม่ต้องเสี่ยงทุกคนนะ หางานที่เราไม่ต้องลงทุนก็ได้เหมือนกันนะครับ งานมีเยอะแยะมากมาย ขอให้เราเลือกให้เจอกับเราก็เพียงพอนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆที่เล่นแอปนี้นะ ขอให้สามารถถอนเงินกันได้ทุกคนนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ